แซบตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับสำหรับลิลลี่เหงียนนะครับที่ล่าสุดเนี่ยได้ออกมาอัปเดตถึงความรู้สึกนะครับที่ศาลได้มีคำสั่งยกฟ้องคดีหมิ่นประมาทนะครับที่ปูมัณฑนานะครับได้ฟ้องลิลลี่เหงียนนะครับซึ่งลิลลี่เหงียนเนี่ยรู้สึกว่าโล่งใจมากและดีใจมากที่ตัวเองเนี่ยได้รับความยุติธรรมและสำหรับเรื่องประเด็นเงินนะครับ หกแสนเจ็ดหมื่น นะครับที่ยังคงเป็นที่พูดถึงอยู่ลิลลี่เหงียนเนี่ยก็ได้ระบุว่าขณะนี้เนี่ยมีอยู่สองทางเลือกให้พี่ปูมัณฑนาก็คือหนทางแรกเนี่ยก็คือถ้าอีกฝ่ายเนี่ยเอ่ยปากขอโทษด้วยความจริงใจนะตนก็พร้อมให้อภัยแล้วก็ไม่ติดความแถมยังยกหนี้ให้ทั้งหมดทันทีส่วนหนทางที่สองเนี่ยหากไม่มีการขอโทษล่าสุดนะครับได้ปรึกษาทนายกุ้งเพื่อเตรียมการดำเนินการคดีฟ้องร้องนะครับเพื่อเรียกร้องเอาจำนวนเงินดังกล่าวเนี่ยคืนตามกฎหมายซึ่งทางนี้นะครับลิลลี่เนี่ยยังบอกว่าหากชนะคดีเนี่ยเงินจำนวน หกแสนเจ็ดหมื่น นะครับที่ได้คืนมาเนี่ยจะนำทุกบาททุกสตางค์เนี่ยไปทำบุญช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวเพราะเชื่อว่าสัตว์เนี่ยเขามีความซื่อสัตย์เขาไม่ย้อนกลับมาทำร้ายผู้ที่มีความเมตตาต่อเขาเอาละครับงานนี้เกมพลิกนะครับศาลยกฟ้องแล้วทำให้ลิลลี่เหงียนเนี่ยมีแต้มต่อมาทันทีเลยนะครับหากใครได้ติดตามข่าวเนี่ยย้อนกลับไปไม่นานนะครับลิลลี่เนี่ยก็ได้ออกมาโอ้ยไหว้ขอโทษพี่ปูเนอะให้พี่ปูจะซื้อคอนโดนะแล้วตัวเองเนี่ยจะยอมกลับไปประเทศของตัวเองเลยถ้าพี่ปูเนี่ยเกลียดขี้หน้าขนาดนั้นแต่มาสำหรับในตอนนี้นะครับลิลลี่เนี่ยก็มีแต้มต่อนะครับแค่ขอให้พี่ปูเนี่ยออกมาขอโทษแบบจริงใจนะครับแล้วแต่เธอใจดีนะแต่ยกหนี้ให้ด้วยหกแสนกว่าเลยนะเธอไม่ใช่น้อยๆนะเออแต่ว่าแอดเชื่อว่าฝั่งพี่ปูเนี่ยคงไม่หรอกเพราะว่าฝั่งพี่ปูเขาก็มีศักดิ์ศรีของเขาอยู่นะครับแต่เราก็ตัดสินใจแทนไม่ได้นะครับงานนี้เนี่ยก็ต้องค่อยๆติดตามกันต่อไปนะครับคู่นี้นะครับฝั่งนู้นเมื่อก่อนก็ร้องไห้เลยแต่ตอนนี้ก็น่าจะยิ้มได้แล้วแหละนะครับก็รอฝั่งพี่ปูเคลื่อนไหวดีกว่านะครับว่าว่าจะยังไงนะครับเพราะเอาจริงๆสำหรับตอนนี้พี่ปูก็ถือว่าลำบากอยู่นะเพราะว่าเออเมื่อก่อนหน้านี้ฝั่งพี่หนุ่มนี่ก็เล่นเล่น ศาลเพิ่งรับคดีอยู่นะครับที่ฟ้องพี่ปูไปก็ถือว่าช่วงนี้ลำบากอยู่นะมาต่อกันที่หนึ่งข่าวนะครับงานนี้ทำเอาชาวเน็ตเนี่ยตื่นเต้นกันไม่น้อยเลยนะครับหลังจากมีข่าวลือสะพัดว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นเนี่ยกับยิวนะครับกำลังมีปัญหาชีวิตนะครับถึงขั้นเตียงหักเลยนะครับและอ้างว่าสาเหตุเนี่ยมาจากเรื่องเงินนะครับและความขัดแย้งในครอบครัวซึ่งล่าสุดนะครับสาวเจนนี่เนี่ยก็ไม่ปล่อยผ่านนะครับและได้มาบอกว่าอันนี้เป็น fake news ค่ะเป็นข่าวปลอมที่เกิดขึ้นจาก เอ ไอ ปั่นมาขึ้นทั้งเพจยืนยันหนักแน่นว่าหัวใจตอนนี้เนี่ยกับหนุ่มยิวยังรักกันดีอยู่ไม่ได้มีปัญหาและบ้านก็ไม่ได้แตกอย่างเป็นที่ลือกันพร้อมกับทิ้งท้ายว่าไปเอาข่าวมาจากไหนเนี่ยก็เอาเป็นว่าคู่นี้นะครับโอ้โหแอดบอกว่าไม่มีวันแยกย้ายจากกันแน่นอนครับเพราะภาพที่เห็นอยู่ทุกวันทำมาหากินด้วยกันเนี่ยแทบจะหวานโอ้โหทะลุจอทะลุไหลแล้วจ้างานนี้นะครับเจนนี่เจ้าตัวออกมายืนยันด้วยตัวเองนะครับเราก็ต้องเชื่อนะครับและสิ่งที่คุณควรเชื่อคือเวลาเขาไลฟ์เนี่ยเขาก็อยู่ด้วยกันตลอดจ้า